อ่ะเลขความฝันรัฐบาลไทยใครพร้อมบ้างคะกดแชร์ค่ะรัฐบาลไทยจะออกวันที่16นี้แล้วนะคะ อ่ะมา งวดนี้เจ๊นุ๊กจะแตก3ตัวหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะจ๊ะมาเลขความฝันจะมาไหม มา สวัสดีค่ะแม่ๆที่น่ารักของเจ๊นุ๊กทุกๆคน ขอให้งวดนี้แตก3ตัวเหอะเนาะ ขอให้แตก3ตัวเถอะสวัสดีค่ะเลขความฝันรัฐบาลไทยงวดนี้ไหนใคร พร้อมแล้วนะคะกดแชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่ารวยๆมาแม่ เสียดายน้องเลข3ตัวลาวเมื่อวานน่ะ เสียดายน้อง คือแบบทำไมมัน คือแบบยากเย็นมากเลยอ่ะ ทุกคนขาขอคนละ1แชร์หน่อยเร็ว เสียดายหวยลาวเมื่อวานจังเลยอ่ะ ทำไม508ไม่อยู่ข้างหลังอ่ะ5087แบบ เฮ้ยมันเป็น4ตัวตรงเลยนะถ้าเติม7ไปอ่ะเนาะ ขอคนละ1แชร์ค่ะเลขความฝันรัฐบาลไทยไหนใครพร้อมแล้วบ้าง นะคะทุกคนดูไว้เป็นแนวทางพอนะดาวโจนส์ช่วงนี้ ดาวโจนส์เจ๊นุ๊กเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันออกแม่สวยขึ้นมากเลยขอบคุณค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนแนวการออกใหม่ ดาวโจนส์สูตรเดิมเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ยเสียดายลาวเนาะ508ฉีกปะ เลขฝันเนาะ ได้50แต่ก็มีคนตัดเล่นเยอะอยู่ สวัสดีค่ะขอคนละ1แชร์ได้ไหม ได้ไหม แม่จ๋า เลขความฝันนะใครอยากได้ก่อนกดลิงก์ด้านล่างเลยแม่เข้าไปเอาเลยนะขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยเร็วเพราะว่า กลัวเลขเคลื่อนอ่ะ หนูได้ทั้งบนทั้งล่างอุ้ยปังอ่ะ อิจฉา อิจฉาคนถูกหวยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ได้ปะ ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์ตอนนี้ค่ะ มา วันที่16เนาะ16/6/65 ลิงก์ด้านล่างนะเจนุกจะลงเลขความฝันให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ กลัวเลขเคลื่อนนะคะเข้าไปเอาเลขก่อนเลยนะคะด่วน นะคะเพิ่งเจอครั้งแรกเมื่อวานเพจ508พอได้ค่าเขาหูเสียดายมากเลยอ่ะพี่ นะคะ งวดนี้เจให้ห่างน้อยนะคะ เมื่อคืนดาวโจนออก05อุ้ยอะไรก็ไม่รู้ มาขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะใครไม่แชร์ขอให้ไม่ถูกหวยนะ คะ ใครเข้ามาแล้วเลขสูตรมีไหมคะ เลขสูตร ไม่ได้คำนวณเลยค่ะเพราะว่าไม่ นะคะให้เน้นเลขเม็ดเดียวนะคะเจได้ให้เม็ดเดียวไปแล้วนะคะเลขมีแค่นี้นะคะวัดดวงเอาถ้าเข้าก็คือเข้าถ้าไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะเลขมีแค่นี้250 5080นะคะใครจะตัดเล่นก็ได้เจให้เลขแค่นี้ค่ะงวดนี้แล้วก็เลขความฝันนะคะแล้วก็สายด่วนนะคะ โอเคใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแม่ๆทุกคนค่ะขอคนละหนึ่งแชร์เลขความฝันรัฐบาลไทย นะคะรัฐบาลไทยนะคะ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะ รัฐบาลค่ะ งวดนี้รูดอะไรดี รูด5แล้วกันนะ รูด3รูดอะไรอ่ะรูด0เหรอ รูด1เหรอรูดอะไรดีอ่ะ ทุกคนค่ะขอคนละ1แชร์ค่ะนะคะลิงก์ด้านล่างนะคะแม่ๆทุกคนเจ๊นุกลงเลขความฝันให้ที่ลิงก์ด้านล่างก่อนใครเลยนะคะเอาตรงก็อยากให้ทุกคนเข้าไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างก่อนเจ๊กลัวเลขเคลื่อนน่ะเลขความฝันน่ะเจ๊ไม่ค่อยอยากเขียนเลยเขียนที่ไรชวดทุกทีเลย นะคะเวลาเขียนให้ปุ๊บก็คือแบบ นะทุกคนเข้าใจ feel ใช่ไหม ทุกคนเข้าไปรับเลขความฝันที่ลิงก์ด้านล่างก่อนได้ไหม ทุกคนจ๋าเดี๋ยวทุกคนเข้าไปรับเลขความฝันที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะคะเพราะว่าแบบ แอบกลัวเคลื่อนว่ะนะคะมันเฉียดแต้มหนึ่งมาหลายงวดแล้วว่ะ แม่ต้องปังและกลับมาดังอีกสาธุนะสาธุคุณเขียวขอบคุณมากนะคะ แอบกลัวมันเคลื่อนน่ะแอบกลัวมันเคลื่อนแอบกลัวมันแบบทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ งวดที่แล้วเฉียดแต้ม ก็คือแบบ ฉันก็ไม่อยากเคล็ดเยอะหรอกฉันก็ไม่อยากเคล็ดเยอะหรอกนึกออกไหม แต่มันก็แบบ กันไว้ดีกว่าเนาะ ทุกคนเอาแบบนี้เดี๋ยวเขียนให้ตอนท้ายๆทุกคนกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปรับเลข แนวทางเลขความฝันรัฐบาลไทยก่อนได้เลยค่ะ ลิงก์ด้านล่างแม่เห็นไหมแม่เห็นปะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีห้อง VIP เจนุกไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะไหนขอถามหน่อยยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมาหน่อยถ้าสมมติไม่มีใครอยากได้สายด่วนเจแล้วเจนุกจะไม่ทำสายด่วนแล้ว มีไหม ยังมีใครรอสายด่วนเจนุกอยู่บ้างมีปะ ขอถามนิดนึงนะมีปะ อยากถูก3ตัว3งวดติดรอดวงเจ๊กลับมานะคุณณภัทรนะคะดวงอยู่ที่ดวงค่ะถ้าดวงเจ๊ดีดวงเจ๊เฮงดวงเจ๊ขึ้นเจ๊ก็พาทุกคนปังไปด้วยกันค่ะมันอยู่ที่ดวงเจ๊แล้วก็ดวงทุกๆคนว่าเราหนุนนำกันหรือยังมันอยู่ที่จังหวะชีวิตช่วงดวงของแต่ละคนขอถามความเห็นหน่อยถ้าทุกคนไม่อยากได้สายด่วนเจ๊แล้วไม่รอสายด่วนเจ๊แล้วเจ๊จะเลิกทำสายด่วนยังมีใครที่อยากตามสายด่วนเจ๊อยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมาหน่อยค่ะแล้วขอคนละ1แชร์ อันนี้ขอถามความเห็นนะไหนใครยังรอสายด่วนที่จะปัง3ตัวไปกับเจนุก เจนุกขอเวลาหน่อยนะขอเวลาดวงตัวเองกลับมานะคะมันต้องมีดิวะใครจะดวงไอ้นี่ตลอดเนาะมันไม่มีหรอกทุกคน อ่านไหนเอ้ยคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยว่ะใครยังรอสายด่วนเจ๊นุ๊กอยู่บ้างพิมพ์คำว่ารอมา ขอคำว่ารอ ถ้าไม่มีใครอยากได้แล้วเจจะเลิกทำสายด่วนนะคะ รอถูกกับเจอีกรอบสาธุนะคุณรัตดาวันรอนะต้องรอดวงเจกลับมานะคะดวงเจยัง มันยังไม่ไปถึงขั้น3ตัวทุกคนเข้าใจฟีลว่าคือเราอยากปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติแต่ทุกคนดูหน้าและดูปากเจไว้นะ ทุกคน เจ๊สัญญาเจ๊สัญญาเลยเจ๊สัญญาด้วยตัวเจ๊เนี่ยแหละ ว่าเจ๊จะพาทุกคนกลับมาแตก3ตัวอีกครั้งหนึ่งให้ได้ ทุกคนรอดูเลย ปีนี้แหละมันต้องมีสักงวดที่เป็นของเราทุกคนรอดูเจ๊เลยนะทุกคนดูหน้าดูปากดูสายตาแววตาเจ๊ได้เลยนะทุกคนขา เจ๊นุ๊กสัญญาด้วยเกียรติของเจ๊นุ๊กเจ๊นุ๊กจะพาทุกคนกลับมาแตก3ตัวถูก3ตัวกับเจ๊อีกให้ได้แต่เจ๊ไม่รู้นะว่างวดไหนหรืออาจจะเป็นงวดนี้ไม่รู้ รอเจ๊แค่กลับมาดวงขึ้นนะคะ นะคะคนเรามันก็อยู่ที่ดวงเนาะถ้าดวงเจ๊ดีมันก็ต้องกลับมาปังอีกครั้งหนึ่งไม่มีใครเขาดวงแย่ตลอดหรอกอย่าเพิ่งมาดูถูกกันนะคะใครรอได้รอใครรอไม่ได้ไม่เป็นไรยืนดูเฉยๆก่อนก็ได้อย่าเพิ่งแบบ ก็แล้วแต่ นะคะแต่เจ๊มั่นใจว่าเจ๊ต้องทำมันอีกให้ได้แน่นอนเจ๊ไม่รู้หรอกงวดไหน งวด16เนี่ยแหละ อ่ะมาขอคนละ1แชร์ค่ะ ขอคนละ1แชร์ไหนดูนี้มีแชร์กันโอ้โหไม่ค่อยแชร์ให้กันเลยอ่ะ ทุกคนไม่ค่อยแชร์ให้เจ๊เลยอ่ะเจ๊แบบคิดแนวทางเจ๊ปวดหัวลงแบบลงหี่หมดแล้วเราเล่น <laughs> นะคะขำๆอ่ะโอเคทุกคนโอเคชื่นใจนะที่ยังมีคนรอสายด่วนอยู่ นะคะเพราะว่าเอ้ยเราก็แอบนอยสายด่วนอยู่ถ้าแบบยังไม่มีใครอยากตามแล้วเจ๊ก็จะเลิกให้ โอเคเจ๊มาเห็นถ้ายังมีคนอยากตามอยู่เจ๊ก็ยังคงทำสายด่วนอยู่นะคะสายด่วนใบฟ้าที่ทุกคนยังรอโอเคนะคะ ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนุ๊กนะครับ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะมีของจะส่งนะครับ
ค่ะ
ร้านอยู่ที่พระราม2นะครับซอย54แยก4ครับ
ตามนั้นเลยค่ะที่เขียนข้อมูลให้เลยค่ะ
โอเคครับ
ที่เขียนข้อมูลให้เลยค่ะค่ะ ทุกคนรอนะ โอเคนะอ่ะ แป๊บหนึ่ง ใครจะเอาเลขความฝัน3ตัว เข้าไปดูเลขก่อน จริงๆแอบกลัวมันเคลื่อน กลัวเลขเคลื่อน เพราะว่าเขียนหน้าไลฟ์สดทีไรเนี่ยช่วงเนี้ยคือเขียนหน้าไลฟ์สดนะ เฉียดแต้มตลอด หรือว่า มันต้องเป็นเลขเงียบๆวะอันนี้ไม่รู้หรือว่าเขาให้เรามาเล่นถูกเองหรือว่าเขาให้เรามาแบ่งปันแต่ไม่สิเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องรู้ว่าเจนุก เป็นคนที่ต้องแบ่งปันแนวทางทุกคนเนาะ หรือยังไงอันนี้ฉันก็อยากจะลองเคสนี้ดู อ่ะทุกคนกดลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวแป๊บนึงแอดมินกำลังไล่ส่ง คุณแป๊บนึงค่ะไม่ได้ว่าแอดไปแล้วได้เลยคือแอดมินกำลังไล่ส่งทีละคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคุณพี่ อะไรนะกุศลินพี่กุศลินคนสวยจ๋ารอแป๊บนึงเดี๋ยวแอดมินกำลังไล่ส่งอ่ะ ลองแอดเข้าไปก่อนลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกลิงก์ด้านล่างตรงนี้ PC ที่ลงท้ายด้วย PC แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะที่ฝันนะ คือมันจะเป็นเลขอะไรวะ เลข5นะคะ เลข5เลข5แป๊บนึงนะ โอ้ย เอาไงดีทุกคนว่า04จะมาไหม เอาตรงทุกคนเอ้ยเจ๊แป๊บนึงเจ๊ขอขั้นโฆษณาแป๊บนึงนะทุกคนเจ๊ขอถามความเห็นหน่อยดิ เลขแม่พุ่มพวงอะ สรุปเลขอะไรกันแน่ คือเป็นเลข64หรือเป็นเลขอะไรเจ๊ดูใน TikTok คือเจ๊อยากตามเนื้อออกปะเจ๊อยากเล่นเลขแม่พุ่มอะเจ๊เคยถูกเลขแม่พุ่ม3ตัวตรงมีงวดหนึ่งงวด ไม่ใช่ปีที่แล้วอีกปีหนึ่ง เป็น3ตัวเลยอ่ะ ทุกคนเจ๊ขอถามหน่อยเจ๊จะตามไม่ใช่หรอก ตามเลขแม่พุ่ม เจ๊อยาก46หรอ46ตัวเดียวหรอ ไม่ใช่เลขอื่นใช่ไหมคือเลขที่ปกติทุกๆปีที่วันครบรอบอ่ะจะมีเลขของแม่พุ่มอ่ะที่แบบจริงๆจังๆอ่ะ เนี่ยทุกคนพิมพ์เลขกันมาเยอะมากเจ๊ไม่รู้ว่ามันคือเลขไหนแต่รู้ว่าแค่46คือลูกชาย แม่พุ่มจับได้46 0 30 30 46จับใบกระดาษเหรอ64 685 46เหรอเอ้ยเลขไหนกันแน่ทุกคนพิมพ์มาเยอะมากเจไม่รู้แต่รู้ว่า46คือแน่แหละคือเจจะแอบตามไม่ใช่หรอกคือตามเบาๆพอเพราะเจเคยถูก3ตัวนะ อุ้ยแต่ตอนนี้พิมพ์ทุกคนพิมพ์กันมาเยอะมากเลยนะอันเนี้ยเหมือนเจเลยที่เจไม่รู้ว่ามันคือเลขไหนแน่ๆอ๋อ60 60กับ60 3 60 30 60อายุครบแม่พุ่ม30แล้วก็ลูกชายแม่พุ่มจับได้46ใช่ไหมครบรอบ30ลูกชายจับได้46 30 46เหรอ30แล้วก็46ถ้างั้นเจ๊ตาม46 49แล้วกัน30เฮ้ย30น่ากลัวนะ แต่เลขเยอะมากเลยนะงวดเนี้ยเอาจริง เลขแม่พุ่มค่อนข้างเยอะนิดนึง เจ๊ตามแค่64 94แล้วกันแต่คิดว่าไม่น่ามา เพราะมันดังมากแล้วก็ อาจจะซื้อไม่ได้แต่ถ้ามาล่ะก็คือสุดยอดนะ อ๋อปีนี้2ตัว คุณไกลสอนจับได้685ระวังที่กระซิบ เนี่ยมันเยอะ เอางี้พ่อน้องเพชรเสี่ยงเซียมซีได้685เอาตรงทุกคนเจ๊ว่าเยอะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ตามแค่46แต่46เจ๊ว่าเจ๊ตามไม่ได้ละ ตามไม่ได้แล้วหาซื้อลอตเตอรี่น่าจะไม่มีละใช่ไหม อ่ะทุกคนลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะโอเคช่างไม่เป็นไรค่ะโอเคเจ๊ตาม46ตัวเดียวพอแล้วก็30อ่ะทุกคนใบนี้นะคะเจ๊ได้ปล่อยไปแล้วนะ ทุกคนได้กันหมดแล้วเนาะทุกคนดูนะทุกคนได้กันหมดแล้วเนาะ อ่ะได้กันหมดแล้วใช่ไหมคะ250 50 80ทุกคนได้กันหมดแล้วเนาะ ได้กันหมดแล้วเนาะได้หมดแล้วเนาะ ได้หมดแล้วนะ ได้หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ capture นะคะใครยังไม่ได้ใบนี้1 2 3 4วันงวดนี้จะให้แค่นี้นะให้แค่นี้ ถ้าใครว่าเยอะไม่ต้องตาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ให้แคป5วินาทีใครไม่ทันคือไม่ทันนะเจ๊กลัวมันเคลื่อนทุกคนเอาจริงๆไม่ได้ตอแหล กลัวเลขเคลื่อน ก็อยากลองดูเคล็ด กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะใครจะเอาเลขความฝัน ทุกคนได้ใบนี้แล้วเนาะแล้วก็ เจ๊ จะ เจ๊นุกช่วยตีเลขความฝันหน่อยฝันเห็นผ้าไตรจีวร เอาจริงๆคุณแพมแพม คือเอาตรงๆนะอันนี้เจ๊ไม่รู้คืออันนี้ความคิดเห็นเจ๊ส่วนตัวนะคือเจ๊อะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตีความฝันให้ใครง่ายๆเพราะว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้คุณแพมแพมเขาให้โชคคุณแพมแพม คุณแพมแพมไม่ว่าจะตีเลขไหนถ้าคุณแพมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้โชคคุณแพมแพมจะเข้า เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือความคิดเจนะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดินเขาให้คุณแพมเขาให้ฝันคุณแพมแพม ไม่ได้ให้ฝันเจนุกเจนุกไม่มีสิทธิ์มาตีเลขความฝันให้ใครซีซัวทุกคนนึกออกปะอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง คนถามเจเยอะมากมาให้เจตีเลขความฝันให้เจนุกไม่มีสิทธิ์ที่จะตีเลขความฝันให้ใครฝันของใครคนนั้นตีเองเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวให้เขาฝันของเขาเองไม่ได้มาให้เจ๊มามีส่วนร่วมในความฝันนึกออกมะ เหมือนเจ๊ฝันเจ๊ตีของเจ๊เองเจ๊ไม่เคยบอกว่าให้คนเอ้ยตัวเองตีเลขความฝันให้หน่อย แค่นั้น สมมุติเจ๊ฝันเจ๊ไปหาเลขของเจ๊เองเพราะว่านั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน ที่เขามาเข้าฝันเราคือเขาให้เราให้โชคเรา เขาไม่ได้ให้โชคคนอื่น นึกออกไหม เจ๊ก็แอบกลัวอยู่นะครับคือเจ๊ไม่สนใจ นะคะคือเจ๊ฝันของเจ๊เจ๊อยากแบ่งปันทุกคนเข้าไม่เข้าเจ๊ไม่รู้ คุณนุกแขวนพระอะไรท้าวเวสสุวรรณค่ะ วัดจุฬามณีคือทุกคนเอาตรงที่เจ๊ฝันน่ะ เจ๊ฝันเจ๊ไม่รู้นะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจ๊คนเดียวหรือเปล่า แต่เจ๊อยากแบ่งปันทุกคนเจ๊ไม่รู้หรอกปู่เวสค่ะ เจ๊ไม่รู้นะว่าเลขความฝันเจ๊จะมาไหมแต่เจ๊ ถ้าสมมติเจ๊ถูกเองคนเดียวเจ๊ไม่ happy ว่ะ เจ๊อ่านคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วตามเจ๊นุกมาตั้งแต่ให้เลข3ตัวเข้าไหลนวดยินดีนะคุณแพมแพมคนสวยจ๋าขอบพระคุณมากๆนะคุณแพมแพมคนสวย เดี๋ยวเจ๊ให้แคป5วินาทีนะ5วินาทีเข้าใจเจนุกนะเจนุกไม่อยากตีความฝันให้ใคร มันเป็นแบบโชคของคนนั้นน่ะเหมือนเวลาที่คนอื่นฝันแล้วมาให้เราแล้วเขาไม่ถูกอ่ะ เหมือนเขาฝันคนเดียวแล้วเขาไม่บอกใครแล้วเขาถูกพอเขามาบอกคนอื่นปุ๊บไม่ถูก ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือเจ๊ก็ ไม่สน เพราะเจตนาเจ๊เจ๊อยากแบ่งปันแนวทางให้ทุกคนใครจะเล่นใครจะตามเจ๊ไม่ตามไม่รู้แต่เจ๊ให้เจ๊ happy นะคะ ไม่รู้ว่าจะเคลื่อนไม่เคลื่อนเจ๊ไม่รู้แต่เจ๊ฝันแล้วเจ๊มาแบ่งปันแค่นั้นจบ1 2 3 4 5โอเคเจ๊ให้แคปได้แค่นี้ เอาตรงแอบไม่ ก็กลัวเลขเคลื่อนแต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะออกเลขดังไหม แต่จะรู้ว่าเลขเจนุกก็ไม่ดัง เอาตรงเจนุกไม่รู้ว่าจะออกเลขดังหรือเปล่า แต่เจ๊ขอให้เลขความฝันเจ๊เข้าขอให้ใบแนวทางเม็ดเดียวเจ๊เข้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเจนุกเมตตาลูกเพจทุกคน เนาะ คือเจ๊ลดห่างมาเยอะแล้วนะคะ ก็ ใครทันคือทันนะใครไม่ทันก็เดี๋ยวรอแคปพรุ่งนี้อีก คือเจ๊ กลัวเลขเคลื่อนอะ คือให้อ่ะคือแบ่งปันทุกคนเข้าใจ feel ว่าแต่ยังไม่อยากเขียนหน้าอะไรสดอะ ทุกคนเข้าใจ feel เจ๊ปะ250อันแล้วตรงกับปฏิทินแต่ของเจนุกไม่ได้ลอกปฏิทินนะเจนุกเอาเลขทำบุญมานะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะอันนี้ต้องขออธิบาย นะคะ ไม่ เคลื่อนกลัวอั้นมากกว่านี่ ขอชี้แจงนะเลข520เจ๊คือเลขนี้ค่ะเลขทำบุญค่ะยอดทำบุญสร้างวัดจ้ะ อันนี้เจ๊ขออธิบายนะเจ๊ไม่ได้ลอกปฏิทินดังนะคะ เจ๊นุกไม่ได้ขโมยเลขลอกเลขมาจากปฏิทินดังนะคะเจ๊บอกทุกคนตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเจ๊จะตามเลขยอดปฏิทิน นี่จ้ะ520เจ๊เห็น20ออกไปแล้วเจ๊เลยเอา2มาไว้ตรงนี้ก็เป็น250นึกออกไหมคะอันนี้คือเลขยอดที่เจ๊ทำร่วมทำบุญสร้างวัด นะคะ250 025อันนี้เจไม่รู้เลยคุณพี่ ออกแบบไหนก็ได้ให้มันเข้าเห็นไหมเจอธิบายได้250เนี่ยค่ะมันคือเลข มาจากยอดทำบุญของที่เจนุกไปร่วมถวายทำบุญมาค่ะเห็นปะ เจนุกไม่ได้เอาเลขปฏิทินดังมานะต้องขอชี้แจงหน่อยนะคะเดี๋ยวเผื่อทุกคนบอกอุ๊ยเจนุก เอาเลขคนเลขปฏิทินดังไม่ใช่ ฉันชี้แจงได้ฉันมีภาพฉันเอาเลขยอดทำบุญมา แล้วทุกคนติด105ไว้ด้วยนะ105พิมพ์เลยติดไว้เลย ใบให้ใบนี้อาจจะอยู่สายด่วนเลขนี้อาจจะอยู่สายด่วนอันนี้เจโคตรรักเลยนะถึงมาบอกก่อนโคตรรักเลย คิดอะไรก็พูดอยากพูดอะไรก็พูด105ติดไว้3ตัว เลขนี้อาจจะอยู่ในสายด่วนมั้งนะ ยังไม่ได้ confirm แต่ติดไว้เพราะคือเลขยอดทำบุญ เห็นไหม เนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีฝัดไม่มีเซนไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวดิ105 250จบนี่เลขในยอดทำบุญเลย จบ ฉันทำบุญมาฉันต้องเอาเลขยอดทำบุญ เข้าไม่เข้าไม่รู้ฉัน ต้องเอาเลขฉันทิ้งเลขนี้ไม่ได้จริงๆ นะคะเพราะฉันไปร่วมทำบุญมาทุกคนนึกออกปะ ถ้าทุกคนเป็นเจทุกคนก็ต้องเอาเลขนี้จริงไหม ถ้าทุกคนไปทำบุญมา ไปร่วมสร้างวัดหรือทำอะไรทำบุญอ่ะ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนก็ต้องเอาเลขยอดทำบุญมาให้ ถูกต้องปะล่ะพร้อมเป็นสิริมงคลไม่รู้หรอกเข้าไม่เข้า แต่ฉันปล่อยเลขนี้ไม่ได้ฉันเมินเลขนี้ไม่ได้ นะคะ และฉันจะทำเรื่อยๆด้วย เข้าใจฟิลป่ะ105ด้วยถ้า205ไม่ได้ก็105ไปดิ ไม่ใช่มาออก258ปฏิทินนะปฏิทินยิ่งดังๆอยู่นะออกมา2งวดอ่ะ ขอให้ออก250นะปฏิทินถ้าจะออกอ่ะมาออกเลขเดียวกันที่ให้เหมือนกัน อย่ามาออก258โอเคทุกคนเข้าใจเนาะ เจนุขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะคะพรุ่งนี้ นะคะก็โชคดีนะ